พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงห่วงใยผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพัทลุงจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายดิษฐร วัชโรไทยประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะนำสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตำบลนาโนดตำบลโคกชะงายอำเภอเมืองตำบลกงราตำบลชรัตตำบลคลองสายขาวตำบลคลองเฉลิมและตำบลสมหวังอำเภอกงรารวม700ชุดอย่างความปลื้มปิติแก่ราษฎรเป็นอย่างยิ่งและต่างพร้อมใจถวายพระพรให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงและเป็นมิ่งขวัญของพสกนิกรยิ่งยืนนานสำหรับสถานการณ์ขณะนี้เริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติเนื่องจากฝนทิ้งช่วงมีเพียงบ้านเรือนราษฎรบริเวณที่ลุ่มริมชายฝั่งทะเลลำปำที่ยังคงมีน้ำท่วมอยู่โดยเฉพาะที่ตำบลลำปำตำบลปากประตำบลชัยบุรีและตำบลพญาขันอำเภอเมืองตำบลมะกอกเหนือและตำบลพนังตุงอำเภอควนขนุนซึ่งมีบ้านเรือนราษฎรกว่า500หลังคาเรือนยังคงได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากเป็นพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซาก